สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านช่วงเย็นๆนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมีบอนสีฟอร์มกอนะครับ มาให้ทุกท่านนั้นได้ชมได้เลือกหากันนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับผมที่เพิ่นสั่งดินสูตรใหม่นะครับ ที่ผมทำการรีวิว คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมทุกท่าน ได้จำนวน 3-4 ถุงอยู่นะครับผมที่เพิ่นสั่งนะครับผมเพราะว่า จะไปชำหัวบอนสี ช่วงที่บอนสีลงหัวนี้นะครับผมเนาะจะทำให้ ดินร่วนซุยหรือก็งอกได้ดีนะครับผมทุกท่าน วันนี้นะครับผมยังมีบอนสีฟอร์มกอให้ทุกท่านนั้นได้เลือกได้หาได้ชมกันนะครับผม วันนี้จะนำเสนอบอนสีกวนอิมนะครับผมทุกท่านที่เป็นฟอร์มกอหลายๆต้นนะครับผม สำหรับบอนสีกวนอิมกระถางนี่นะครับเป็นกอเน้นๆนะครับประมาณ30กว่าต้นนะครับผมทุกท่าน กอนี้จะขายอยู่ที่ 1,000 รวมส่งนะครับเป็นฟอร์มที่ไม่สูงมากนักครับผมความสูงประมาณ 40-50 เซนได้เป็นพุ่มกำลังสวยเลยนะครับใครที่สนใจกอนี้ จะขายอยู่ที่ 1,000 รวมส่งนะครับผมถ้าเอาจำนวนต้นไปหารกับจำนวนที่ราคาซื้อก็ถือว่าคุ้มนะครับผม แล้วไปดูบอนสีกออื่นๆกันนะครับ ชมบอนสีกวนอิมแล้วมาชมบอนสีกวนอูกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบบอนสีใบพื้นแดงๆนะครับผมจะแนะนำบอนสีกวนอูนะครับ สำหรับบอนสีกวนอูกระถางนี้จะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับผมมีจำนวน10กว่าต้นนะครับแต่ว่ามีการแทงหน่อขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับผมเป็นฟอร์มไม่สูงมากนักความสูงประมาณ30กว่าเซนนะครับผมท่านเป็นฟอร์มที่กำลังสวยนะครับ ที่ไปตั้งประดับไปตั้งโชว์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีบอนสีที่คัดสวยๆมาให้กระถางนี้ สวยมากๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นบอนสีปีกกินรีทรงใบโพนะครับผม สำหรับบอนสีปีกกินรีทรงใบโพกระถางนี่นะครับเป็นใบที่ค่อนข้างที่จะสวยและก็สมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมทุกท่านเป็นไม้คัด ลายสวยๆแจ่มๆมาให้เลยนะครับผมกอนี่อาจจะบัวลายต้นแต่ว่าได้ไซส์แม่พันธุ์ที่ สวยและเต็มฟอร์มดีมากๆเลยนะครับผม สำหรับบอนสีปีกกินรีทรงใบโพตัวนี้นะครับผมมี7ต้นกับอีก2หน่อนะครับผมที่กำลังงอกขึ้นจะเป็น9ต้นนะครับผมทุกท่านกอนี้จะขายอยู่ที่950รวมส่งนะครับผมทุกท่านใครที่ชอบ บอนสี ทรงใบโพหรือว่าปีกกินรี ลายสวยๆแบบนี้ก็เหมาะเลยนะครับผมทุกท่าน ครับ สวยงามทุกใบเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบบอนสีกวนอิมฟอร์มเตี้ยๆนะครับผมท่านแต่ว่าได้หลายต้นนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับมีจำนวนอยู่ที่20กว่าต้นนะครับผมท่านฟอร์มนี้จะขายอยู่ที่570รวมส่งนะครับผมทุกท่านใครที่ชอบไม้ฟอร์มเตี้ยๆก็เหมาะเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ สำหรับบอนสีฮกหลงที่ผมทำการรีวิวนั้นกระถางนี้นะครับผมวันนี้จะให้ราคาพิเศษไปนะครับผมทุกท่านกอนี้จะขายอยู่ที่700รวมส่งนะครับผมทุกท่านเป็นกอที่สวยกัดสีสวยมากๆเลยนะครับ สำหรับกระถางนี้มีประมาณ20ต้นนะครับผมทุกท่านมีการแทงยอดขึ้นต่อเนื่องนะครับอันนี้ผมทำการเปลี่ยนดินสูตรใหม่ให้แล้วนะครับผมเนาะท่านบ่ต้องทำอย่างไรนะครับผมเอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับผมทุกท่านเพียงแค่รดน้ำสม่ำเสมอบอนสีก็จะแตกกอและก็สวยงามขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากได้บอนสีกวนอิมนะครับที่ทรงใบใหญ่ๆหน่อยนะครับผมจะแนะนำกระถางนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมทุกท่านจำนวนต้นเยอะมากๆเลยนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับอัดแน่นไปด้วยหน่อและก็ลำต้นของเขานะครับผมทุกท่านกอนี้นะครับผมประมาณ20กว่าต้นเลยนะครับผมกอนี้จะขายอยู่ที่900รวมส่งนะครับผมทุกท่านเป็นกอที่ค่อนข้างที่จะคุ้มและก็สวยงามสะดุดตามากๆเลยนะครับสำหรับกอนี้ สำหรับบอนสีกวนอิมอีกกระถางหนึ่งนะครับผมที่สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับผมทุกท่านกอนี้ก็จะให้ราคาอยู่ที่900รวมส่งเช่นเดียวกันนะครับผม ตัวนี้มีจำนวนต้นประมาณ20กว่าต้นนะครับผมทุกท่าน หน่อแน่นมากๆเลยนะครับผมเนาะ มีการแตกกอขึ้นต่อเนื่องนะครับเป็นฟอร์มกอแบบธรรมชาติเลยนะครับผมทุกท่าน ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่าได้หลายต้นมากๆเลยนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีฮองเฮาไซส์แม่พันธุ์กันดีกว่านะครับผมสำหรับกระถางนี่ถือว่าเป็นไซส์อลังการดีมากๆเลยนะครับผมกอนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่800รวมส่งนะครับผม นี่ครับได้ประมาณ10กว่าต้นแต่ว่าได้ต้นใหญ่เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับผม กอนี้ได้ใบค่อนข้างที่จะดกและก็ใบหนานะครับผมทุกท่านใครได้ไปกะไปตั้งโชว์แบบอลังการได้เลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่คุ้มนะครับผมท่านได้บอนสีกวนอิมกวนอูบอนสีฮองเฮาบอนสีฮกหลงนะครับผมสี่อย่างนี่ก็เหมาะสำหรับไม้มงคลประดับบ้านนะครับผมทุกท่านและก็เป็นกอที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมใครที่สนใจกระถางไหนเป็นพิเศษก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ